ชิโชโรเรนโซนะครับดาดาของคอเก้โรเรนโซนั้นออกมาชี้นะครับว่าสถานการณ์ที่ Honda กำลังเจอนะครับตลอด 2 ปีที่ผ่านมานะครับคือผลของการกระทำที่ทาง Honda นะครับพัฒนารถตามที่มาร์ค มาร์เกซนั้นชี้นิ้วบอกนะครับดาดาชิโชนะครับยังยืนยันเลยนะครับว่านักแข่งที่ยืนหนึ่งนะครับบนเวที MotoGP ยังไงก็คือมาร์ค มาร์เกซ2ปีที่ผ่านมานะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ามาร์ค มาร์เกซนั้นเดินทางมาอย่างตุปัตตุเป๋ไม่ใช่แค่เพียงแค่มาร์ค มาร์เกซเท่านั้นนะครับรวมถึง Honda ที่ต่อสู้ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาก็ต่อสู้อย่างตุปัตตุเป๋เช่นกันนะครับเพราะว่าการไม่อยู่ของมาร์ค มาร์เกซนักแข่งคนอื่นๆของ Honda นั้นไม่สามารถขี่รถของ Honda ได้เลยเหตุผลก็ไม่ใช่อะไรอื่นนะครับชิโชชี้ว่าเป็นผลของการกระทำนะครับจากทางวิศวกรนั้นพัฒนารถตามที่มาร์ค มาร์เกซนั้นชี้นิ้วอย่างเดียวนะครับโชบอกว่าถ้าจะมองภาพให้ออกง่ายๆนั่นก็คือการที่นักแข่งของ Honda ทั้ง 3 คนที่เหลือนะครับไม่สามารถขี่รถของ Honda ได้เลยนั่นก็คือการพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่านักแข่งของ Honda นั้นไม่สามารถที่จะขี่ตัวแข่งหรือว่าแตะมาตรฐานที่มาร์ค มาร์เกซนั้นตั้งเอาไว้ได้นะครับตลอดหลายปีที่ผ่านมาและมันคือสิ่งที่ Honda ทำเอาไว้เองนะครับนอกจากนี้นะครับชิโชยังยืนยันแล้วก็ตีลังกายันเลยนะครับว่ามาร์ค มาร์เกซเนี่ยไปขี่แบรนด์ไหนก็ชนะไปขี่ยี่ห้อไหนก็สามารถที่จะเป็นแชมป์ได้เหมือนกันนะครับชิโช โรเรนโซยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาบอกไว้ว่าการกลับมาของมาร์ค มาร์เกซนะครับเขายังยืนยันนะครับว่ายังไงมาร์ค มาร์เกซนั้นก็คือเบอร์หนึ่งนะครับยังยืนหนึ่งอยู่ในรายการ MotoGP อยู่นะครับแม้ว่าตลอด 2 ปีที่ผ่านมานั้นจะไม่มีมาร์ค มาร์เกซอยู่ก็ตามและมาร์ค มาร์เกซนะครับยังคงเป็นอันดับหนึ่งนะครับซึ่งทุกคนนั้นก็รู้ดีอยู่แล้วถ้าหากมาร์ค มาร์เกซนั้นไม่อยู่ในเกมหรือว่าในการแข่งขันนะครับมีความเป็นไปได้นะครับที่คนอื่นนั้นจะสามารถเป็นแชมป์นะครับเพราะว่าโอกาสนั้นมันเปิดกว้างมากขึ้นคำถามเนี่ยก็คือถ้าหากว่าเราเดินไปถามนักแข่งคนใดสักคนหนึ่งนะครับว่าการที่มาร์ค มาร์เกซจะกลับมาในการแข่งขันเนี่ยมีโอกาสมากไหมครับที่แชมป์นั้นจะเปลี่ยนมือนะครับพูดง่ายๆก็คือคนอื่นยังมีโอกาสเป็นแชมป์อยู่ไหมถ้าหากว่ามาร์ค มาร์เกซยังอยู่ในการแข่งขันนะครับและถ้านักแข่งคนนั้นบอกว่าใช่มันยังมีโอกาสอยู่แม้ว่ามาร์ค มาร์เกซนั้นจะอยู่ในการแข่งขันก็ตามชิโชการันตีได้เลยนะครับว่านักแข่งคนนั้นมีดีพอนะครับที่จะเป็นแชมป์แต่ถ้าหากว่านักแข่งคนไหนนะครับการที่มีมาร์ค มาร์เกซอยู่ในการแข่งขันนั้นตัดโอกาสในการเป็นแชมป์ของเขานั้นก็คือนักแข่งคนนั้นอาจจะยังไม่ดีพอนะครับและชิโชยังยืนยันอีกนะครับว่าสถานการณ์ของ Honda ที่เจอตอนนี้อยู่เนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่ Honda นะครับพัฒนารถนะครับตามที่มาร์ค มาร์เกซนั้นได้ตั้งมาตรฐานขึ้นมานะครับและการกระทำนี้นะครับมันเป็นการกระทำที่มีมาหลายปีแล้วนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการที่ไม่มีมาร์ค มาร์เกซอยู่นะครับก็ไม่มีนักแข่งคนไหนนะครับสามารถเอารถคันนี้ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับมาร์ค มาร์เกซคือตัวหวังผลของ Honda เลยนะครับและการที่มี teammate ให้กับมาร์คนั้นก็คือการหาตัวแทนมาเติมที่ว่างให้มันเต็มเท่านั้นเองนะครับและหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่ชิโชโรเรนโซนั้นมั่นใจเลยนะก็คือมาร์ค มาร์เกซนั้นยังสามารถคว้าชัยชนะกับรถแบรนด์อื่นได้นะครับที่ไม่ใช่รถแบรนด์ของ Honda เพียงเท่านั้นจริงๆแล้วนะครับถ้าถามความเห็นส่วนตัวของผมนะผมอยากจะเห็นมาร์ค มาร์เกซนั้นควบดูคติมากๆเลยนะครับว่าผลมันจะเป็นยังไงนะครับชิโชยังบอกนะครับว่าให้ทุกคนนั้นนึกภาพตามเขานะครับถ้าหากว่าวิศวกรของ Honda นะครับพัฒนารถนะครับตามที่นางากามิโปอิสปาโกโรหรือว่าอเล็กซ์ มาร์เกซบอกนะครับทุกๆคนนะครับจะเห็นภาพชัดขึ้นเลยนะครับว่ารถที่ 3 คนนี้นะครับพัฒนาขึ้นมานะครับมาร์ค มาร์เกซนั้นจะสามารถควบได้อย่างง่ายดายเลยนะครับแต่มันกลับกันที่รถ RC213V ที่ผ่านการพัฒนามาจากมาร์ค มาร์เกซนั้น 3 คนนี้ไม่สามารถทำผลงานได้เลยนะครับกับ RC213V ที่แน่ๆนะครับแฟนๆทุกคนนั้นก็ต้องมารอดูนะครับว่ามาร์ค มาร์เกซนั้นจะจัดการปัญหานี้นะครับด้วยตัวของเขาเองได้หรือไม่นะครับพี่โชยังบอกนะครับว่า 3 คนที่เหลือนะครับหมายถึงนักแข่ง Honda ทั้งที่เหลือทั้ง 3 คนนะครับหากจะมีไหวพริบให้ได้เร็วเท่ามาร์คนะครับฝีมือนั้นก็จะเข้ามาใกล้มาร์คหรือว่าเทียบเคียงกับมาร์คได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่ามีฝีมือหรือว่าไหวพริบที่ช้าลงนะครับฝีมือของนักแข่งที่เหลือนั้นก็จะถดถอยออกไปอีกนะครับห่างชั้นออกไปอีก และถ้าหากว่าการฟื้นฟูของมาร์ค มาร์เกซนั้นไม่เป็นไปตามเป้าหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับการที่ Honda นั้นจะหาใครมาแทนที่ตำแหน่งของมาร์คนั้น น่าจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเลยนะครับใช่ว่าจะขึ้นมาบนชั้น Premier Class หรือว่ามาควบรถ RC213V แล้วสามารถทำผลงานได้เลยนะครับมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานะครับในการปรับตัวปรับจูนนะครับให้เข้ากับรถและทำผลงานได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีใครทำได้นะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ